สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการคืนเงินจาก Lazada นะครับ คืนเงินทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะว่าผมสั่งซื้อสินค้าแล้วผมเปลี่ยนใจนะครับ ผมเลยยกเลิกสินค้านะครับ พอยกเลิกสินค้าแล้วเงินที่เราโอนเข้าไปเนี่ยก็ต้องคืนกลับมาใช่ไหมครับ ดูสิครับว่าเราจะใช้เวลาในการขอคืนเงินกี่วัน และจะได้เงินจริงหรือเปล่าจาก Lazada นะครับ เราไปดูกันเลยครับ
ครับผมขั้นแรกก็คือเข้าไปที่แอป Lazada ครับ นี้เป็นวันที่ ห้า มีนาครับ เป็นการคืนเงินครั้งที่สองนะครับ ที่บอกว่าคืนเงินครั้งที่สองเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผมพอเข้าไปแล้วเราก็มาที่บัญชีเลยครับผมคลิกตึ๊กเข้าไปครับ จากนั้นไปที่การยกเลิกสินค้านะครับ พอเข้าไปแล้วเราจะเห็นสินค้าที่เราเคยยกเลิกกันมาก่อน ก็ดูตัวที่คืนเงินนะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปแล้วเราก็จะเห็นประวัติการขอคืนเงินนะครับ นี่ครับ ครั้งแรกก็คือครั้งนี้ครับ ผมขอคืนวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ แต่ว่ามันล้มเหลวนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะแจ้งเตือนมาครับ แจ้งเตือนว่าล้มเหลวนะครับ การถอนเงิน และการแจ้งเตือนนี้แจ้งเตือนมาวันที่ ห้า มีนานะครับ การถอนไม่สำเร็จ ผมก็เลยจำเป็นต้องถอนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กดที่ตรวจสอบ wallet เลยครับผม พอกดเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะเจอยอดเงินเติมและเงินคืนนะครับ ก็จะเป็น สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ในส่วนของ หนึ่ง บาท คือเงินเติมเข้า wallet ที่ผมเติมเข้าไปแล้วเพื่อที่จะซื้อสินค้านะครับ เหลือแค่ หนึ่ง บาท ทีนี้ยอดเงินคืนจากสินค้าที่ผมซื้อแล้วขอคืนเงินนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ให้เรากดถอนเลยครับ พอกดถอนเสร็จก็ให้ใส่ชื่อธนาคารโดยการคลิกเข้าไปครับ แล้วก็เลือกธนาคารของเรา ของผมก็จะเป็นธนาคารกรุงไทยนะครับ เสร็จแล้วใส่ชื่อบัญชี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชื่อของเราเองนะครับ พอใส่แล้วก็ใส่เลขบัญชีธนาคารเลยครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วกดถอนเงินครับผม มันก็จะเข้าหน้านี้นะครับ ให้เรายืนยันความเป็นตัวตนที่ถูกต้องครับ เราก็กดตรวจสอบผ่าน เอส เอ็ม เอส Code เลยนะครับ กดเข้าไปครับ ทีนี้ก็กดส่งรหัสนะครับ กดเข้าไปมันก็จะเป็นนับถอยหลังนะครับ หกสิบ วินาทีนะครับ ที่เราจะต้องใส่รหัส พอได้รหัสจากมือถือเราแล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปครับ ใส่เลขให้ครบ เสร็จแล้วกดตรวจสอบรหัสครับผม พอกดเข้าไปเขาก็จะบอกว่าเราได้รับคำร้องขอถอนเงินจากท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางเราจะดำเนินการอย่างเร็วที่สุดหลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนการขอร้องร้องขอนะครับ แล้วก็กดกลับไปที่หน้า wallet แล้วก็จะเจอยอดเงินเราครับ ถูกหักไปแล้วนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ทีนี้เราก็มาดูครับตรงนี้ครับ การถอนเงินมันขึ้นว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับ อยู่ระหว่างดำเนินการ เราก็คลิกเข้าไปเลยครับ พอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยครับรอการชำระเนี่ยครับ เริ่มต้นวันที่ ห้า มีนานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใช้เวลานานขนาดไหนนะครับ ที่จะได้เงินคืน กดเข้าไปดูอีกครั้งนึงครับ เราก็จะเห็นว่า ยอดเงินคืนได้หายไปแล้วนะครับ จาก สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเมื่อกี้ เราก็มารอกันครับว่าอีกกี่วันถึงจะได้เงินนะครับผม รอไปครับ ปึ๊บ เนี่ยรอมาจนถึงวันที่ สิบ มีนาคมนะครับ ห้า วันผ่านมานะครับ เช็คที่บัญชีธนาคารนั่นแหละครับ เงินเข้าแล้วครับ เงินที่ได้จากการถอนเงินจาก Lazada เข้าแล้วนะครับ เข้าวันที่ สิบ มีนา ก็เป็นเวลา ห้า วันจากที่เราขอครั้งที่สองนะครับ ถ้าไม่มีข้อผิดพลาดก็ ห้า วันนะครับ แต่ถ้ามีข้อผิดพลาดก็จะ สิบ วันเลยนะครับ จากที่ขอครั้งแรก เราคลิกเข้าไปเช็คดูได้นะครับ นี่ครับ เงินเข้าธนาคารเราแล้วนะครับ แต่ว่าใน Lazada ยังขึ้นว่าอยู่ระหว่างดำเนินการอยู่เลย ซึ่งก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราอ่ะมีเงินเข้าธนาคารเราแล้วนะครับ มีเงินเข้าดีกว่ามีเงินไม่เข้านะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจว่า Lazada นั้นจะแจ้งเตือนเราว่าอย่างไร ขอให้เงินเราเข้าธนาคารก็พอแล้วนะครับ สรุปเลยนะครับ ถ้าขอตามปกติแล้วก็ ห้า วันทำการนะครับ แต่ถ้าขอแล้วมีข้อผิดพลาดก็ใช้เวลา สิบ วันนะครับ กว่าจะได้เงินคืนครับ
ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมมาจนจบนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามชมกันได้นะครับ ขอบคุณครับ